เอาตรงนี้แหละ เข้าลึกไม่ได้โดนสายไฟ
ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพ่อบ้านซิ่งกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้วันนี้เราจะไปไหนกันวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนครับ ไปขับแมคโครนะครับ วันนี้เราจะเป็นแมคโครซิ่งนะครับวันนี้แมคโครซิ่งหกล้อซิ่งนะ พอดีวัน หยุดงานเนาะก็เลย ไปขับรถเอ่อช่วยพ่อนะครับผม ว่าแกทำ คนเดียวเนาะ ก็วันไหนที่หยุดงานผมก็จะ ไปนะครับทุกวันนะครับทุกวันที่หยุดนะ เดี๋ยวเราจะไปทางลัดนะ เราไม่ไปทางใหญ่เราจะไปทางป่า ทางใหญ่มันเดิมๆแล้ว เบื่อแล้วครับมันเห็นจนชินแล้วเข้าป่าบ้าง ฉันจะเดินเข้าป่า โหโหโหหมาหมา โคตรโห ถ้าไม่ชินทางนี้ขี่มาเร็วนี้มีโอกาส ล้มเลยนะรถมอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าเป็นรถยนต์รถอะไรก็ โอกาสล้อล้อหลุดนี่มีสูงเลยนะ เชื่อ อย่างเงี้ย มุมแบบนี้ไม่ค่อยเห็นหลุมนะไม่รู้เป็นไร มันเป็นเงาต้นไม้สลับกับแสงแดดเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นหลุม เยอะ โอ้โห โค้งโค้งโค้ง โอ้โค้งอย่างมันเลยเฮ้ย เอี้ย ถนนคอนกรีตนี่ไม่ชอบเลยนะ มันสั่นนะ ไปครับเดี๋ยวผมก็จะตัด ไปที่ตอน อ่าขับรถเลยเนาะโอเคไปกัน
โอเคครับแล้วก็จะมา นี่ ใส่กอง เฮ้ย อันนี้เราไม่ได้ เอาข้างในมันไปเป่าไว้เฮ้ย ไม่รู้
มันบ่เป็นหัวหรอกมันจังซี่นะ แต่ขุดออกไปตั้งแต่พุ่นแล้วขุดที่ไว้พุ่นนะ มันบ่เป็นหัวมันนั้นจังซี่นะฮะนะโลกก็บ่มีนะ
โอเค
ได้แล้วบ่คันนี้หรือบ่
อันดีแล้ว
บ่เป็นหยัง แค่บ่รถพ่วงนะ รถพ่วงเขานะ เขาลักนะลูกแห่งหนักตัวขึ้นภู พ่วงหกล้อนะ เขาก็หยับเข้ามาติกหัวมันที่ตัวเนาะ
ร้อยยี่สิบเก้าเดสิบสองตัน
เออก็เท่านั้นน่ะ
เดี๋ยวคัน พอเอาจากร้อยเก้าห้าแม่ก็ ไหวอยู่วะ
ไว้หางลากนะ ก็ไปเฮ็ดคือเข้าที่นะใส่แม่มันซ้ำคานเลยเอาตัวล่างตัวเก่านะเสริมเหล็กเข้าไป มา เฮ็ดให้ขนเงือดเนาะ ต่อเบรก ซื้อเบรกใส่จักเผา ก็ถือรถพ่วงเขานะ แต่มันมีตัว อันมุ่งรายงานอะไรให้ก็เขาก็จ้าง
โอเค อันนี้เราก็ เข้ามาหกล้อแล้ว ไป ไปกันเลยนะครับ เปิดแอร์มั้งเนี่ยร้อน เห็นอย่างนี้นี่ แอร์หนาวนะ แอร์หนาวเลยนะครับหำหดเลยนะ เห็นนี้ข้างนอกเก่าๆนี่ข้างในแอร์หนาวนะครับ แต่ว่าอันนี้เกียร์สามมันจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าที่แกะดูกันตอนนั้นมัน เหมือนเฟือง เฟืองเกียร์สามเนี่ยมันจะแตกไปหนึ่งไปหนึ่งฟันนะครับ เวลาเราขี่เกียร์สามมันจะดังแบบแค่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 แต่ก็ขี่ได้อยู่แต่ว่า คือถ้าใช้เกียร์สามเนี่ยจะไม่ค่อยเหยียบคันเร่งนะครับให้มันไหลไปเรื่อยๆนะ พอความเร็วได้เราค่อย ใส่เป็นเกียร์สี่เนาะเพราะว่า มันเฟืองมันเสียจังหวะไปหนึ่งฟันอ่ะมันก็เลยมีเสียงแล้วก็ กลัวมันแตกไปอีกครับก็รอ รอจอดซ่อมอยู่แต่มันไม่ได้ว่างจอดซ่อมสักทีนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็ใช้เป็นรถอันนี้ด้วย ใช้เป็นรถไอ้ ลากแมคโครด้วยนะครับเพราะว่า อันนี้มันไม่มีรถหาปลานะครับใช้เป็นรถคันนี้แล้วก็ ซื้อพ่วงลากมานะครับ แล้วก็เอารถแมคโครขึ้นพ่วงลากแล้วก็ลากไปเนาะ ถ้าคันนี้จอดปุ๊บ แมคโครก็ทำงานไม่ได้เลยนะ โอ้ก็ลงไปหน่อยครับ ลงไปเลยฝั่งนั้นนะ โอ้ย งึดหลาย ขับรถไหม <laughs> บ้าตาย เนี่ยเกียร์สามจะดังแค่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  อ๋อใส่เกียร์สี่ไปเลย ไม่รู้มุมกล้องมันจะโอเคไหมนะวะ เพราะว่าผมติดหน้าอกไว้ อันนี้เข็มวัดรอบ เข็มไม้ เข็ม เกน้ำมันตายหมดแล้วครับ เหลือแต่เกความร้อนนะ เอาไว้ดูแค่ความร้อนเดียว น้ำมันนี่วัดน้ำมันคือเอาไม้ลงไปแหย่แหย่ลงนะแหย่ในถังเลยว่าเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เป็นเทคโนโลยีล้ำหน้ามากนะครับ โอ้ยเมกาสวยแท้ โอ้โห เทได้ไหมเนาะทีเนี้ย ยิ่งมองไม่เห็นอยู่เนี่ย เอาตรงนี้แหละ เข้าลึกไม่ได้โดนสายไฟ โอเค เรียบร้อย ลูกยางไอ้คลัตช์มันสปริงคลัตช์ไม่ค่อยดีแล้วค่ะเนี่ย ยิ่งเครื่องร้อนโอ้โห ขนาดเราเหยียบคลัตช์อยู่นะมันยังวิ่งเลย เหมือนสปริงคลัตช์มันมัน มันล้าหรืออะไรสักอย่างพอเครื่องร้อนแล้วมันจะไอ จะบอกให้เหมือนเหมือน อธิบายไม่ถูกอ่ะผมก็ไม่เก่งเรื่องรถเนาะ มันจะการคล้ายๆว่าเราเหยียบคลัตช์ไม่สุดอะไรประมาณเนี้ย ไปครับไปบอดินกันต่อ โอ้สรุปวันนี้ ผมได้ขับหกล้อนะ เราจะพาขึ้นข้างบนดีกว่า สนใจโทรมาได้นะครับ แมคโครคันนี้พ่อผม ประกาศขายแล้ว จะอัพนะครับ ดิน ค่อนข้างแข็งเนาะ ก็ถ้าอยาก เอ่อลองขับลองนี้ก็ เข้ามาดูได้นะครับเอ่ออันนี้รถอยู่ที่จังหวัดเลยครับอยู่อำเภอ วังสะพุงนะครับผม KOBELCO เอส เค หกสิบนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปขับรถก่อน โอเคนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับ